สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูกระแตมาให้การบ้านนะคะ การบ้านของคุณครูกระแตวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆฝึกเขียนภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูกระแตจะฝึกเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เด็กๆขึ้นป .หนึ่ง นะคะ วันนี้เขียนคำว่า Sunday วันอาทิตย์นะคะ คุณครูกระแตจะให้เขียนทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ และจะให้เด็กๆเว้นสองช่องนะคะสองช่องที่คุณครูกระแตกากบาทแบบนี้นะคะหนึ่ง สองแล้วเด็กๆก็เขียนตัวพิมพ์เล็กไปข้างๆนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูกระแตให้ดูข้างบนนี้เลยนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆเขียนหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัดคุณครูกระแตจะให้เขียนแปดบรรทัดนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้แล้วเขียนชื่อเด็กชายหรือเด็กหญิง ใครที่เป็นผู้หญิงก็เขียนเด็กหญิง ใครที่เป็นผู้ชายก็เขียนเด็กชายนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆ ชั้นอนุบาลสามทับสามโรงเรียนเทศบาลประตูลี้คุณครูกระแตมีตัวอย่างให้ข้างบนนะคะ ที่บอกเมื่อกี้ให้เด็กๆ เขียนให้สวยๆเหมือนคุณครูกระแตนะคะ เสร็จแล้วส่งรูปมาให้คุณครูกระแตดูด้วยนะ คุณครูกระแตจะดูว่าเด็กๆเขียนสวยไหม จะขึ้นป .หนึ่ง ได้หรือเปล่านะคะ หัดเขียนตามแบบของคุณครูกระแตเลย หัดสังเกตนะคะ ตัวไหนพิมพ์ใหญ่ตัวไหนพิมพ์เล็กนะคะ ไม่ยากสำหรับเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ วันนี้คุณครูกระแตให้การบ้านแค่หน้าเดียวนะคะ วันต่อไปจะเป็นอะไรเด็กๆมาติดตามกันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ